มันก็จะดังประมาณนี้ครับเสียงเบามาอยู่เรา เดินมาอีกว่ะ
เครื่องไม่ได้ใส่ท่อพักครับก็จะดังประมาณนี้แหละ
เดินมาตรงนี้มันไม่จมหรอ เออพอแล้ว เกิดจมอีกทำไง
<laughs> ฮะ
จมอีกก็ช่างก็อยู่ ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ย้ายมาแล้ว เรามาเอามายกเครื่องสูบ แล้วก็เดินเลย
เสียงเครื่องก็จะน่ากลัวหน่อยครับ ท่อพักไม่ได้ใส่ เสียดายครับมาไม่ทันครับ มาไม่ทันช็อตเด็ดให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน ทีมช่างสุดยอดเลยครับนี่ สมิธโม บริการหลังการขายที่สุดยอดมากครับ เราจะย้ายกลับบ้านเลยครับเดี๋ยวจะรอโรเบตครับ รอหัวลากมาลากเอางานตัวนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาทำหรือเปล่า เฮ้ยหลุด
ลงมาลงมา ลงเมื่อกี้ลงนิดนึง เดี๋ยว เลย แล้วก็เดินขึ้นไปเลยครับ
นี่ครับท่อพักอยู่นี่เครื่องเก่า ส่วนข้างบนก็เป็นเครื่องสำรองนะครับ โอ้บีบแต่แล้ว ไม่อยู่แล้วเว้ย ไปแล้ว <laughs> เพราะว่าอยู่หลายวันมากครับเกือบ2 อาทิตย์นะครับอยู่ที่นี่ กรอก อยู่กี่วันแล้วนี่
ฮะ
อยู่นี่กี่วันแล้ว
หลายวันแล้ว
หลายวันแล้ว
ครับผม
กลับมาไหน
น่าจะวันนี้อ่ะ
บอ
ครับผม
ไปไหนต่อนี่
ไปสมเด็จต่อ
บอ
ไปได้งาน
งานสมเด็จ
ครับผมอยู่กาฬสินธุ์นะ
ขายไปเลย
ฮะ
ขายไปเลย
นี่ไง ไม้ตัดไม้ไปทำแบบ
งานที่คุณทำอะไร
ฮะ
งานแบบไหน
งานโรงงานไฟฟ้า
บอ
เขาสร้างโรงงานใหม่ มันจะวิ่งไม่ได้มันขวาง
นี่ครับ น่าจะมีบริษัทอื่นเข้ามาทำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ส่วนบริษัทนี้น่าจะไปแล้ว <laughs> ทำยากครับงานหน้าฝน ไม่มีท่อพักครับ เสียงก็จะประมาณนี้แหละ เอ้ามา ว่าไงครับ เรียบร้อยยัง เดี๋ยวเราไปดูมักไฟกันครับ นี่ครับมักไฟคันนี้ช่วยชีวิตครับ แต่พูดถึงนี่ใส่เครื่องแล้วก็มันก็ขึ้นเองได้นะครับไม่ต้องดึงก็ขึ้นได้นะ เพราะว่ามันขึ้นมารอแล้ว ทีนี้เครื่องมันพังก่อน โอ้สุดจัดครับ มักไฟคันนี้ มักไฟธรรมดาครับ ตุง ใหญ่ ใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้โห สุดจัดเลยเนาะ
อันนี้รุ่นซีเบียป่ะ
ตัวนี้เป็นรุ่น ธรรมดาไม่ซูเปอร์จอบน
ของซีเบียรุ่น
จอล่าง
ตาล่าง
ซูเปอร์มาไฟซูเปอร์ มันจะมีจอบนกับจอล่างครับมันจะมีจอบนอยู่ข้างตัวนั้น
อัน
ถ้าจอล่างมันจะอยู่ข้างล่าง
นี้เกิดก่อนหรือก่อนหลังอันนี้เกิดก่อน
มันเป็นซูเปอร์กับไม่ซูเปอร์ธรรมดากับไม่ธรรมดา ธรรมดากับไม่ธรรมดากับซูเปอร์ ซูเปอร์จะแรงกว่าหรอ อดีตเคยแรงครับนี่มักไฟนี่ สุดจัดครับ
แรงเร็วทะลุนรก
แรงเร็วไฟฟ้านี่เต็มครับ ถ้าไม่มีไฟฟ้านี่ทำงานไม่ได้เลยมักไฟ boom arm นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ สุดจัดครับ นี่ครับ
อย่าเดี๋ยว
ครับผม โอ้ แย่เลยครับเจอแบบนี้
สงสารลูกน้องเนี่ย
ครับ นี่ครับ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับ
มีของฝากความด้วยนั่นทั่วไปแล้ว
ครับ ของฝาก ตรงซื้อของมาฝาก เสียต่อครับ ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันนะครับ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะครับ
มีใครอยากให้เกิดเลยเนี่ย
ครับ
ได้เบรกไปก่อนแล้วก็ค่อยมาขับกันไป
เนี่ยเท่าแก่ครับใจดีมากเลย วางเครื่องเสร็จไปลงงานไหนต่อครับเท่าแก่ วางเครื่องเสร็จไปลงงานไหนต่อครับ
ยังไม่รู้เลยว่าจะไปยังไงเพราะตอนนี้งานเงียบ
อ๋อครับ <laughs> ไปแล้วครับ
ว่าเขาต้องเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่ก่อน หลานกำลังว่าจะต้องเตรียมเครื่อง
อ๋อ
3 รอบเลยเนี่ย
สามรอบ
พันเนี่ย
คันนี้นะ
จมรอบนึง
อ่า
หงายท้องอีกรอบนึงพร้อมๆกันคุณจะ
โอ้
นั่นมาได้อยู่ไม่ถึง2 เดือนเลย
ครับ
มาจมเลย
สามรอบแล้วครับ จมสองหงายหนึ่ง
ไงต้องเปลี่ยนหัวเก๋งอะไรหมด
หงายเปลี่ยนเพราะว่าตอนกู้มานั่นไอ้
อ๋อ ครับ
ระบบไฟ
ครับ
มันไม่ดีนะ
ครับ
พวก control อะไรที่นี่ลูกน้องเขาไปเอื้อมหรือไงไม่รู้ แต่วิ่งมายิงหงายเลย
อ๋อ
อ๋อ
หงายฝั่งหัวเก๋งลง
ครับ
ดีไม่ทับคนตาย
อืม ดีมอยู่ในประกันเนาะ เออ <laughs> ปวดหัวไอ้แกปวดหัว
หัว ปวดหัว
ถ้าแกปวดหัวเลยครับ แต่ถ้าแกนี่ใจดีมากนะครับใจเย็น เนาะ
อืม
ใจเย็นมากเลยครับยิ้มตลอด
ครับ แต่เราเสียดายเรามาโอ้นั่นดิเนี่ย
บ่
เนี่ยว่าไง
นี่ครับทีมช่างก็กำลังจะขึ้นมาเป็นโฟวินครับ ถ้าไม่ใช่โฟวินนี่เรียบร้อยเลยครับลงไปขนาดนั้น โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ